นี้พี่หมอจะมาเล่นเกม ราชาวานอน ทุน หนึ่งพัน บาทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ กับเบ็ดห้าสิบ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่หมอด้วยนะครับ พอแล้วไปเลยเลย หมดแรก มาครับ เบาๆก่อน เบาๆก่อนดูเชิง scatter ตัวหนึ่ง สวย เอาเดี๋ยว แปดหมุนครับ ทุบไป กระบองกระบองหงอคง นี่ยังไง โดนกระบองเดี๋ย เออ ไหลไหลมา ไม่ค่อยไหลเลยเว้ย เออเอาเดี๋ยว อืม สวย อืม มาคิวคูณหก ทุบ สวย ไม่ค่อยไหลเลย เอ้ย เน้นแน่นว่ะ แน่นจัด ไม้ท้าย สวยจัด ไปลุยกันต่อ เออเอาดิ เออ อืม นี่แหละ แน่นๆ เออ เนี่ย สวย สวย นี่ ไหลต่อ แน่นจัด อืม ไหลดีตามสเต็ป เออ เอาดิ สวย ทุบ อืม เอาดิ เออ นี่เต็มหน้า สวย เออ เออ สวย อุ้ย มาดิ ลั่นลั่น เออ เออมาดิ สวยจัด อืม เออ อืม มา คนท้าย คนท้ายขอไหลหน่อย โอ้โห ไม่น่า โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ